เมื่อก่อนทุกคนเคยเจอคำถามที่แบบว่า
สวัสดีค่ะ
<coughs> เออคำถามที่ว่า
ถือว่ามันทำสำเร็จนะมันปลุกปีศาจในแก๊งเราได้นะ
<laughs>
ปีศาจที่หลับไหลมานานอะนะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย บุกแล้วก็หายเหรอ
เออ
ฉลาดนะมึง
ปีศาจสีขาวไม่ได้ตื่นขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ย
สงสัยต้องจัดแบบ back to basic ให้เด็กๆดูเหรอ
อืมเดี๋ยวรู้ว่าของจริงที่แบบไม่ใช่ของเล่นน่ะที่แบบว่าตอนจบแล้วคุยกันไม่ได้อะเป็นยังไงอะ
<laughs>
ที่แบบตอนจบแล้วมึงรู้สึกว่าเหี้ยมึงไอ้เหี้ยเรายังต้องรู้สึกต้องโกรธกันอยู่หรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
พวกกูอุตส่าห์เป็นคนดีมาตั้งปีนึง
ความมึน เออ ความมึนงงในหัวมึงอะต้องเป็นคำตอบที่ไม่มีคำตอบให้มึงอะ
พี่อ่านในข้างนอกดิอ่านข้างนอกเลย <laughs> เรือจาด
อืม
น่าโดนปรับไปพวกนี้ต้องโดนปรับเลย
มันมีไอคอนขึ้นป้าบ้านอ่ะในแมปอ่ะ
ไม่มีไม่มีจำจุด
ไม่ขึ้นเลยพี่ไปดูป่ะ
มีมอง
เอาแต่
ไปดูป่ะ
จำได้หมดแล้วจิต
ว่างด้วย
ต้องขับไปใกล้ๆด้วยถึงจะเห็น
ไปเลยนำไปเลย
เจ้าหลังไหนอะอยากได้หลังไหนก่อนนะเอาล่างจากล่างเมืองไหมล่ะ
เออเอาจากล้างมือก่อนเลย
มามามาครับเดี๋ยววันนี้เรามาเช็คบ้านกันครับของผม
เจอทุกบ้านแล้วเหรอ
ตรงร้านหน้ากากอันหนึ่งอะ
มี7บ้านครับผมดูทุกบ้านแล้วครับ
เจ็ดบ้านนี่คือครบแล้วใช่ปะ
ครับผมจำจุดได้ทุกจุดครับป่ะ
ไปไปไป เออจะบอกว่าตอนเด็กทุกคนเคยเดินถามกันไหมครับว่า สอบเกือบได้กับสอบเกือบตกเรียกอะไรกัน สอบเกือบผ่านกับสอบเกือบตก อืม เมื่อก่อนผมเคยเจอคำถามนี้อยู่
ไม่ขอโทษ
ไม่ได้ส่วนตัวใช่ไหมเมื่อกี้ ว่าตัวเองดีไม่พอ เออแต่เมื่อก่อนตอนเด็กผมตอบว่าสอบเกือบผ่าน ไอ้เชี่ยเอ้ย ตอบมาได้ไงวะกู
หลังที่เนี่ย
ไปหลอมเหรอ
หลังหลอมสายหลอมเลย
โอ้โหเออใกล้จัด
ใช่สายหลอมสายหลอม เป็นอันนี้หลังแรกไป
อ๋อไม่บอกดิจิทัลเหรอ
ตรงนี้ยิ่งเงียบเหงาเว้ยเหงาเวอร์
ไม่แต่ว่าเราทำงานไง
เออแต่
แต่มันดูส่วนตัวดีนะดูแบบ
แก๊งไหนทำงานอ่ะ
ดูเงียบๆดีอะ
แก๊งหลอมอ่ะสายหลอมอ่ะ ซันส้มไงไอ้ซันส้มเห็นมาตั้งแก๊งมั้ง
ข้างหลังมันออกได้ไหมนะ
เออไอซันเนอะน่าจะบอกไอซันอ่ะ
ข้างหลังออกไม่ได้เลยเข้า
น่าชอบ
อยากรู้มันอุ้มคนมาแอบในบ้าน
แต่เห็นในบ้านเนี่ยประเด็นคือมันมีโต๊ะคราฟอยากรู้ว่ามันคราฟอะไรเว้ย
เดี๋ยวพี่ผมอยากรู้ว่ามันอุ้มคนมาแอบในบ้านได้ปะ
หลังอื่นมา
พี่ว่าน่าจะได้นะตอนนี้มันไม่เป็นบ้านอ่ะมันก็จำได้ปะ
ก็คือเหมือนแบบปกติใช่ปะ
ใช่
เอามอไซค์ขึ้นไปข้างบนแล้วรอเหินลงมาดีกว่ามั้ง
บ้านสร้างไม่เสร็จมั้งชัวร์เลย
พวกเอสพันอะ
ลองดูดิน้อง
ให้พวกเอพัน
มันก็ต้องมี case study แล้วน้อง เป็นจนชินแล้วน้อง เป็นเคสเป็นที่อะไรอ่ะ
ว่า
เมื่อวานมีคนโพสต์ถามว่า OC ปาเกียมีแฟนไหมแล้วผมตอบว่ามีแฟนอ๋อ ตอบให้มันดูเฮฮาสนุกสนุกนะครับ อย่าลืมว่าเราต้องแยกด้วยว่าความส่วนตัวกับความไม่เป็นส่วนตัว มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ บางเรื่องเป็นส่วนตัวจริง ๆ เราก็ต้องทำความเข้าใจ นะครับ เหมือนในหัวพี่บอกว่าไม่ได้หรอน้อง
ไม่ใช่เหรอ
เออ
แต่ถ้าเกิดมีคนทำมาโดนอะไรอะ
ก็บอกแล้วมึงก็ลองดิน้อง
อ๋อ
เอ๊ะถึงจังเลยภาษาเขายังไม่ได้ดูเลยหาหรือยังคะ
ปาดมาไอ้เหี้ย
หรือว่าเป็นสีสันสนุกสนุกนะ ผมติดล้อสี่ตัวติด03ตัวทำไมครับ แก้สิครับ ถามแปลกๆบ้านตรงนี้ก็สำหรับสายโจร
เออโจรหน้ากากเลยอยู่กับหน้ากาก
โจรโจรโจรสายหน้ากาก
สายหน้ากากบ้านสายหน้ากาก
โจร พวกโจรปริศนาพันหน้าอะไรเงี้ย บ้านนี้
มาเอาวนกัน
ไป
go
ไปพี่
สวยดีมันดูใหญ่มันดูกว้างดีอะข้างใน
วิววิวด้วย แต่ว่ามีส่วนกว่านี้ที่บนเขาว่าที่ผมเจอก็มี แต่พี่ว่าถ้ามีบ้านยังไงในเมืองก็เฟี้ยวกว่าป่าวะ อ๋อ0 30ตัวแก้ไงวะแก้ไหวครับถ้าจะแก้ ผมเคยติดศูนย์เกือบ20ตัวมันแก้หมดเลย
ยังไงก็เช็คชื่อชัวร์พี่รอบที่มาตอนบ่ายถ้าแบบเนี้ย
ไม่ใช่ชื่อเราเหรอ
เหมือนแบบเหมือนนักเรียนเช็คเข้าเรียนแล้วก็โดดเรียนแล้วก็โดดเรียน
ไม่ใช่ชื่อคนอื่นเหรอ เออแต่ก็บอกแต่บอกคุณครูนะว่าเรียนอยู่
ใช่ บอกผู้ปกครองว่ายังเรียนอยู่อ่ะ
แต่คุณครูมอง คุณครูมองผมไม่เห็นเองอะ อารมณ์ในชัวร์สัตว์
คุณครูได้เดินดูทั่วห้องหรือยังอ่ะ
เออผมอยู่ใต้โต๊ะเปล่า
จริงป่ะนะพี่จอน เลยแล้ว
เพลินไปหน่อยมั้ง แต่ผมว่าถ้าการมีบ้านยังไงในบ้านในเมืองก็สวยกว่าป่ะพี่
ไม่ใช่หลังนี้
ถูกปะ
ไม่รู้ดิ
ไม่ที่สันโดษที่หมาพวกเนี้ย
พี่คิดว่าไง
ชอบเหรอแถวนี้
อันนี้สายอะไรอะสายอะไรตรงนี้บ้านนี้
สายตกปลาเหรอ
เออนี่ไม่รู้
ตัดไม้เหรอ
อันนี้เหรอ
สายไม้มั้ง
มันมีตู้ในบ้านปะมันมีตู้ในบ้านปะ
อืม
ต้องมีอยู่
มี
น่า
แล้วป่ะพี่
มันมีตู้ล็อกเกอร์มันมีตู้ล็อก
จะมีครบแล้วพี่
สายจีเหล็ก
เกอร์ข้างหน้าตรงขา
ไม่ใส่จี้เหล็กไงใส่ไม่ใส่งานขาว
อันเนี้ยอันนี้สายจีเหล็กไง สายจีเหล็กไงอันเนี้ย
ใส่งานขาวใส่งานขาว เก็บ herb เก็บอะไรพวกเนี้ย
เอาจริงมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยได้นะแบบว่าอาทิตย์นี้มันทำเหล็ก <laughs> มันก็ทำ
ใช่
ไม่แต่
อาทิตย์หน้า
บ้านแล้ว
มันเป็นบ้านแฝดเว้ยบ้านแฝดอะบ้านที่แบบว่าถ้ามึงมีเรื่องกันเดินออกมาตีกันหน้าบ้านอะ
ไปหลอมอย่างเงี้ย
แต่ผมว่าถ้าตรงนี้นะเว้ยเก็บดอกไม้ขาวให้สภาเกิดเลย
รออะไรอ่ะ
อ๋อเออว่ะขึ้นไป
ทำทั้งแก๊ง
ไม่มันก็แต่มันเป็นแบบเฮลหลงที่พี่เฮลหลงพูดได้ ว่าอาทิตย์เนี้ยเราจะเก็บเหล็ก อาทิตย์หน้าเราหลอมเหล็กอะไรเงี้ยมึงเข้าใจไหมปะ
พูดไปเรื่อยอะ
มูไปเรื่อยได้
เออ
ถ้าเราเป็นคนที่ควบคุมบ้านได้จริงๆนะ
บ้านมันเปลี่ยนทุกอาทิตย์นี่
ใช่
ใช่
เนี่ยทุกอาทิตย์ก็บอกแล้ว
มันเปลี่ยนเจ้าของบ้านทุกอาทิตย์ไง
ต้องหวดกันอะ
ไอ้ก็อาทิตย์นี้ทำเอาหลังนี้เสร็จใช่ป่ะอาทิตย์หน้าย้ายไปตรงทางเอาตรงที่หรอ
ก็ใช่ไงมันได้หมดเลยไง ก็เลยบอกแล้วว่าแต่มึงต้องมั่นใจในการที่มึงจะยึดบ้านได้จริงนะ
ถ้ายึดบ้านนี่ยึดยังไงอ่ะ
ผมก็ยังไม่รู้เลยพี่เรื่องเนี้ย
อ่าเท่าที่ดูเขาจะปล่อย
เหมือนตีป่ะตียึดกุญแจป่ะ
เท่าที่วันนั้นที่ประชุมอ่ะที่ประชุมเขาบอกว่าจะปล่อยเป็นทีละคู่ไม่ได้ปล่อยตะลุมบอลที่เขาพูดนะที่ประชุมเขาบอกเดี๋ยวค่อยประชุมเมืองอีกทีหนึ่ง
ก็คือใครเอาบ้านหลังไหนก็มาตีกันเหรอ
ใช่ใช่จิ้มบ้านนั้นแล้วก็นั่นแหละประมาณนั้นเป็นคู่ไป
ไอ้เหี้ย แสดงว่าอย่างนี้NTR ก็ไม่ได้บ้านแล้วดิ
อย่างนี้
เท่าที่เขาพูดนะแต่ว่าเขาบอกว่ายังไม่โอเคยังไม่ได้
ไม่อย่างนี้ อย่างเงี้ยคือถ้ามีแก๊งหนึ่งได้ชัวร์ๆมีโอเวอร์ละหนึ่ง แล้วไอ้ยาแม่งเอาบ้านไหนกูเอาบ้านนั้นนะทับแม่งด้วยไอ้เหี้ย
เออ แล้วบ้านไหนมึงจะเอาบ้านอ่ะเดี๋ยวมึงเจอกู
กูจะผ่านของก่อน
ไอ้เหี้ยมึงต้องไม่ได้บ้านอ่ะแค่นั้นอะ ไม่ได้แค่หรอก
อีกอย่างโอเวอร์ไปเปิดแผลโอเวอร์ไปทับ
<laughs> ไม่ได้เรียนเดือนไม่ดูสิเฮ้ย เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวแต่อย่าลืมว่าเรียนด้วย แล้วเอาจากงานมาดูมาสบายละอย่างเงี้ยอดตายกันเลยละเรา อืม
อันนี้มันขวาใช่ป่ะแล้วก็ซ้ายหน้าเนี่ยอันนึงเห็นป่ะอีกหลังนึงเห็นเลยใช่บ้านหลังนี้สองหลังนี้ติดกันบ้านแฝด
อ๋อเห็นละเออบ้านนี้บ้านผ่านบ่อย เฮ้ยบ้านซ้ายสวยนะ
สองแฝด
เป็นแม่น้ำข้างหลังด้วยเหรอ
บ้านแฝด
ไปดูหน่อยดิเหรอ
บ้านยี่น้ำตก
ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำป่ะ
เออบ้านติดน้ำตกอ่ะ
เราดูหน่อยดิ เข้าในบ้านเดี๋ยวน้อง
ล็อก หลังเนี้ยล็อกเจ้าของบ้านเขาไม่ให้กูเข้ามั้ง
ใช่เหรอ ไม่หรอกเอ๊ะแล้วมันขึ้นบ้านยังไงอ่ะ เอ้ยตรงนี้นี่ ยาฮู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไม่มีใครมาเลยหลังบ้าน อย่างเออ
เจอแล้ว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 
จ้างทนายดีกว่าปีเตอร์อย่าชุบเลยจ้างทนายดีกว่า เอาของทั้งหมดมาให้พี่
อันนั้น เฮ้ยเอาเหรอพี่
เออมรดก
เรียบร้อยโทนี่
ไอ้เหี้ยบ้านเหี้ยนี่ไม่ค่อยดีเดี๋ยวหรอพี่ว่าไม่เอาดีกว่า จริงบ้านเหี้ยนี่ไม่ดี
เกือบแล้วไหมล่ะ
เชื่อพี่
คือถ้าพี่ไม่เด้งไม่เจอนะพี่เมื่อกี้
เออพี่รออยู่น้องพี่รออยู่พี่เชื่อในตัวมึง
ถ้าไม่เด้งอ่ะ เจอแล้วพี่
น้องไม่เฟียเลยที่รักบ้านเหี้ยเนี่ยไม่เอาเดี๋ยว
เฮ้ยตู้เก่าตู้เก่า
ไม่เฟีย เฮ้ย
เจอเหรอ
เจอเหรอ
เฮ้ยนักเรียน
อ้า วไอ้เหี้ยแกล้งกูไว้ไอ้เหี้ยตอนตื่นไหมเนี่ย ไอ้สัส อ่ะน้อง เมื่อกี้แกแอบเหงาเลยเมื่อกี้ ดูเลยเดี๋ยวใช้อะไร
ไม่มีอะไรพี่พิมพ์กำลังไปเป็นเฉย เจอ30อะฮาปะ
ถ้าเจอ30ก็อุ๊ย พวกมันเหรอเมื่อกี้
ประมาณ
ไอ้สัส
พี่หลงขับไปตู้เก่าตอนไหนวะ
ไอ้หลงไม่เอากูเลย น้องเล่นน้ำอยู่ไหมน้องจมน้ำไหม แต่ว่าจริงแหละ ไอ้หลงไม่ใช่นั่นไงไอ้หลงไม่ใช่แบบว่าพวกนางเงือกไงไม่รู้จะโทรไปทำไมหรือเปล่า
จริง เราให้ไปเช็คเมืองบน
ไม่ใช่กู้ภัยไง
เขาให้ไปเช็คเมืองบน